สวัสดีครับอาจารย์ยอดชายชุติกาโมนะครับวันนี้ผมนายชูสนแก้วนะครับจะมาเสนองานในหัวข้อเรื่อง ทวิภพนะครับหรือว่า The Siam Renaissance นะครับพ.ศ. 2547 ครับ ทวิภพนะครับเป็นอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเป็นวรรณกรรมอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมชมชอบจากคนไทยเป็นอย่างมากครับโดยสาเหตุที่คนนิยมชมชอบเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าวรรณกรรมชิ้นนี้ครับได้สอดแทรกเรื่องราวความรักความโรแมนติกนะครับของตัวละครอย่างแม่มณีจันทร์ครับกับหลวงอรรคเทพวรการนะครับที่ทั้งสองคนนี้ครับได้มีความรักกันครับแต่ว่ามีความต่างกันในเรื่องของเวลาครับและก็ อีกประเด็นนึงนะครับก็วรรณกรรมชิ้นนี้ครับได้มีการสอดแทรกเนื้อหาในเรื่องของคติชาตินิยมนะครับการปลุกจิตปลุกใจให้เกิดความรักชาตินะครับผ่านการแสดงพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยในการแก้ไขวิกฤตการณ์ทางการเมืองครับ เพื่อให้ประเทศสยามในขณะนั้นครับผ่านพ้นวิกฤตการณ์อันเลวร้ายไปได้ครับ หากเราไม่ลองมองดูในเรื่องของบทประพันธ์หรือว่า เรื่องราวที่แต่งเติมมาให้มันเรื่องราวมันดูน่าสนใจครับแล้วก็ต้องดูก่อนเลยครับว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นมาก็คือเหตุการณ์การตีตราสนธิสัญญาเบลลิงนั่นเองครับ โดยการตีตราสนธิสัญญาเบลลิงครับเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2398 ครับหรือในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ โดยก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปล้วงถึงสาระสำคัญของสนธิสัญญาเบลลิงนะครับเราต้องมารู้เลยว่า ก่อนหน้าที่จะมีสนธิสัญญาเบลลิงเนี่ยประเทศไทยนะครับมีรูปแบบการค้ามีรูปแบบอะไรกันยังไงครับ โดยรูปแบบการค้านะครับของประเทศไทยนะครับจะเป็นในรูปแบบของการผูกขาดนะครับผ่านพลังสินค้านะครับ ซึ่งความมั่งคั่งจากการค้าขายนะครับจะถูกผูกขาดเอาไว้กับชนชั้นนำของประเทศนะครับอย่างพระมหากษัตริย์และบุคคลรอบข้างครับเช่นเชื้อพระวงศ์และขุนนางครับซึ่งการค้าในลักษณะดังกล่าวนะครับไม่เป็นผลดีต่อชาวตะวันตกและไม่เป็นผลดีกับประชาชนชาวไทยเลยครับ เพราะว่ากล่าวคือเนื่องจากรัฐบาลหรือชนชั้นนำครับผูกขาดสินค้าทั้งหมดไว้นะครับเป็นของตนเองนะครับทำให้ราคาสินค้ามีเพียงราคาเดียวนะครับ บุคคลอื่นนะครับจึงไม่มีการซื้อขาย มากกว่านี้ไปได้แล้วครับในประเทศนี้ครับ โดยสินค้าส่วนใหญ่นะครับที่ชาวต่างชาตินะครับต้องการมาซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับก็คือสินค้าที่มีค่านะครับเช่นข้าวไม้สัก ของป่าเครื่องเทศครับที่สร้างขึ้นหรือหามาด้วยความยากลำบากนะครับแต่ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบจากทางชนชั้นนำของประเทศนะครับหรือว่ารัฐบาลนะครับถูกบังคับให้ขายแก่รัฐบาลเท่านั้นครับ ซึ่งหากเป็นในช่วงของอยุธยาตอนกลางจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับสินค้าเหล่านี้นะครับมักจะถูกเรียกเก็บในฐานะของส่วยนะครับแทนการเกณฑ์แรงงานไพร่นะครับตามระบบสัญญาของไทยครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เสด็จขึ้นครองราชย์นะครับ รัฐบาลอังกฤษนะครับ จึงเห็นว่ามีความต้องการนะครับ มีการต้องการทำข้อตกลงหรือทำสนธิสัญญาฉบับใหม่ครับ จึงได้มีการส่งเซอร์จอห์นเบลลิงนะครับ ซึ่งเป็นข้าหลวงชาวฮ่องกงนะครับ เข้ามา เจรจาค้าขายกับสยามประเทศครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องนี้นะครับมีหลายฉากนะครับที่เล่าถึงการเจรจาและการไม่ยินยอมกันนะครับของการทำข้อ สัญญานะครับ เกี่ยวกับ การค้านะครับ ระหว่างสยามกับอังกฤษครับ เพราะว่า เหตุผลก็เพราะว่า ขาดความรู้ความเข้าใจครับ และ ที่เขากลัวกันนะครับก็คือ การกลัวว่าเปรียบเสมือนเป็นการขายชาติครับ มานะครับเมื่อเรารู้ถึงรูปแบบการค้าของสยามประเทศนะครับ ก่อนที่จะมีสนธิสัญญาเบลลิงแล้วก็รู้ที่มาและสาเหตุการเกิดของสนธิสัญญาเบลลิงแล้วครับแล้วก็ต้องรู้ถึงสาระสำคัญของสนธิสัญญาเบลลิงครับที่ปรากฏอยู่ในเรื่องนะครับ ก็คือสนธิฉบับสัญญาฉบับนี้นะครับจะมีความแตกต่างมาจากสนธิสัญญาฉบับก่อนๆครับก็คือมีการแสดงเจตนารมณ์ของรัฐบาลอังกฤษนะครับ และตัวของเบลลิงเองครับที่ต้องการจะเปิดเสรีทางการค้านะครับ โดยไม่ผ่านคนกลางอย่างพระคลังสินค้านะครับ เหมือนที่เรารู้อยู่นะครับ ว่าพระคลังสินค้านะครับ มีการกดราคานะครับ เพื่อให้คนอังกฤษนะครับสามารถค้าขายได้อย่างอิสระนะครับปราศจากการกดราคา และถ้ามีการแทรกแซงการค้าระหว่างพ่อค้าอังกฤษกับเอกชนชาวสยามครับ มีการตั้งกงสุลอังกฤษนะครับ กำหนดให้คนอังกฤษและคนในบังคับบัญชาอังกฤษนะครับ ไม่ตกอยู่ในอำนาจของศาลไทย หรือไม่ตกอยู่ในอำนาจอธิปไตยของไทยครับ และก็จัดให้มีการยกเลิกค่าธรรมเนียมปากเรือนะครับ มีการกำหนดอัตราภาษีเข้านะครับ อัตราภาษีอ่อนครับ โดยให้เปลี่ยนมาเป็นการเก็บภาษีร้อยละ 3แทนครับ ซึ่งในเรื่องนะครับจะมีประโยคที่เป็นวรรคทองของเซอร์จอห์นเบลลิงนะครับอยู่ประโยคนึงครับที่ผมชอบมากเลยครับก็จะเป็นการค้านะครับจะทำให้สยามประเทศนะครับ เปลี่ยนจากป่านะครับกลายเป็นสวน ซึ่งประเทศอังกฤษของเขานะครับ ก็เคยเป็นป่ามาก่อนเรานะครับ อังกฤษจึงเจริญด้วยการค้าครับ โอ้ผมฟังประโยคนี้ดูแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นมีการอุปมาอุปไมยนะครับ อุปมาอุปไมยถึงการพัฒนาของประเทศนะครับ ให้แบบเจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วได้ครับ ซึ่งผลของสนธิสัญญาเบลลิงนะครับ นับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเปลี่ยนแปลงนะครับของระบบเศรษฐกิจไทยนะครับที่เปลี่ยนไปจาก การผลิตนะครับที่เน้นไปถึงเรื่องของการยังชีพนะครับ เปลี่ยนมาเป็นระบบเศรษฐกิจนะครับที่เน้นการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับ จึงทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเงินตราอย่างมีกิจจลักษณะครับ มีความอิสระครับพร้อมๆกับมีการเข้ามาลงทุนของต่างชาตินะครับ การเข้ามาของตะวันตกนะครับ ที่มาเข้ามาสนับสนุนการค้า การแลกเปลี่ยนนะครับ ให้มีการขยายตัวมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่กล่าวไปทั้งหมดนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เบลลิงได้คาดหมายไว้ตั้งแต่แรกเลยครับ เพราะว่า ในคำบอกเล่าของเบลลิงนะครับ เกี่ยวกับการเข้าเฝ้าและการเข้าพบผู้นำของสยามประเทศ หรือว่าเข้าพบพระมหากษัตริย์ของ เบลลิงนะครับ จะมีบทสนทนาหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นบทสนทนาของเซอร์จอห์นเบลลิงกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งได้สนทนากันดังนี้ครับ โดยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้ตรัสว่าเราไม่ควรที่จะคาดหวังจากสยามประเทศมากเกินไปนะครับเพราะว่าสยามนะครับยังเป็นป่าดงอยู่มากครับก็หมายถึงว่าสยามนะครับยังเป็นมีพื้นที่ที่เป็นป่าอยู่มากครับยังไม่มีการพัฒนามากเท่าที่ควรครับ ต่อมานะครับเซอร์จอห์นเบลลิงนะครับจึงตอบว่าการค้านะครับการพาณิชย์หรือว่าการทำสนธิสัญญานะครับจะทำให้ประเทศนะครับที่ไม่มีการพัฒนานะครับพัฒนาขึ้นนะครับก็เปรียบโดยเขาได้ยกตัวอย่างว่าประเทศอังกฤษนะครับก็ได้ทำการค้าแล้วครับก็ได้มีการทำการค้าทำสนธิสัญญานะครับก็ได้มีการพัฒนาขึ้นนะครับจากป่าดงก็กลายมาเป็นสวนนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเราเห็นว่ามีข้อดีนะครับในการทำให้สยามประเทศนะครับเกิดการพัฒนาครับแต่ว่าเราก็ต้องได้รับผลเสียนะครับก็คือการที่สยามประเทศนะครับจะต้องสูญเสียสิทธิเสรีภาพนะครับนอกอาณาเขตในการบังคับใช้กฎหมายกับคนของอังกฤษหรือคนในบังคับบัญชาของอังกฤษครับ ซึ่งจะมีอีกข้อหนึ่งครับที่เป็นข้อมาตรฐานสัญญาเลยครับที่ถูกนำไปใช้ในการเจรจาความสัมพันธ์นะครับสนธิสัญญาระหว่างประเทศกับ สยามนะครับกับ ชาติมหาอำนาจหรือชาติตะวันตกอื่นๆนะครับต่อมาด้วยก็คือในเรื่องของอัตราภาษีนะครับที่กำหนดไว้ต่ำเพียงไม่เกิน3%นะครับซึ่งทำให้สยามนะครับมีปัญหาในการ ใช้นโยบายภาษีนะครับเพื่อแสวงหารายได้จากจุดๆนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการสรุปประเด็นนะครับที่สำคัญนะครับที่ได้สอดแทรกเป็น Easter egg หรือเป็นประเด็นความรู้ไว้ในเรื่องนะครับให้มีการเปรียบเทียบหรือเชื่อมโยงทางความคิดนะครับ ต่อมาครับในประเด็นที่1ครับที่ผมได้ถอด Easter egg ออกมาจากคำพูดของตัวละครนะครับก็จะเป็นคำพูดของพ่อนางเอกครับที่ได้พูดว่าความจริงและความโกหกในประวัติศาสตร์นะครับจะอยู่ผสมปนเปกันไปครับขึ้นอยู่กับว่าใครนะครับเป็นผู้ชนะและใครเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งในฐานะที่เขาได้พูดอย่างนี้ได้นะครับก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงครับ ซึ่งมันก็สามารถเชื่อมโยงมาถึงเราได้นะครับว่าในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาหลักสูตรรัฐศาสตร์นะครับ การที่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์อะไรนะครับเราก็ต้องดูให้ดีว่ามีหลักฐานอะไรมาอ้างอิงมีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนบ้าง ข้อมูลมันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนครับ ต่อมานะครับจะเป็นในประเด็นที่2นะครับก็เป็นประเด็นในส่วนของ การสื่อถึงพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยครับก็เป็นประมาณว่าเขาบอกว่าร.4นะครับเป็นคนที่สร้างเขตพื้นที่โซนเวลานะครับเป็นของคนไทยเองเลยครับ เขาบอกว่าคนไทยนะครับมีโซนเวลาหรือมีการกำหนดค่าเวลานะครับเป็นของตนเองนะครับมาตั้งแต่ศตวรรษที่19เลยครับโดยมีหมู่พระที่นั่งอภินวนิเวศของรัชกาลที่4นะครับเป็นศูนย์กลาง ซึ่งสร้างเสร็จก่อนหอนาฬิกาบิ๊กเบนอีกครับซึ่งหอนาฬิกาบิ๊กเบนนี้ครับเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของการดูเวลาโลกเลยครับ ซึ่งจุดนี้ก็ทำให้เราสามารถมองเห็นได้ว่า พระปรีชาสามารถของกษัตริย์ไทยเนี่ยครับมีความเก่งทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับการดูดาว การดูจันทรคติการดูสุริยคติอะไรพวกนี้ครับที่ร.4นะครับมีความชำนาญเป็นอย่างมากครับ มานะครับจะเป็นในส่วนของประเด็นที่3นะครับก็คือการใช้พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ครับก็จะเป็นในส่วนของ การใช้อำนาจนะครับใน ตามกฎมนเทียนบานนะครับก็จะเป็นการให้หมอบกราบนะครับการ ที่สืบทอดนะครับพิธีทางโบราณราชประเพณีครับหรือว่าการ ไม่ให้ ไพร่นะครับหรือสามัญชนธรรมดานะครับมีการจ้องตากษัตริย์นะครับหรือศพพระเนตรพระกรรณของพระมหากษัตริย์ครับ มานะครับจะเป็นในส่วนของประเด็นที่4นะครับเป็นประเด็นที่ว่าเนื้อเรื่องนะครับได้มีการปูเนื้อเรื่องให้แก่ตัวละครนะครับอย่างเช่นแม่มณีนะครับมีความ ได้ใกล้ชิดกับบุคคลที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยนะครับได้แก่หมอบัลเลครับ ซึ่งหมอบัลเลนะครับเป็นหมอเทวดานะครับที่มีอิทธิพลทางด้านวงการแพทย์สมัยใหม่ของไทยนะครับแล้วก็มีอิทธิพลทางด้าน ศาสนาคริสต์ของไทยนะครับ ในสมัยนั้นนั่นเองครับ มานะครับจะเป็นในส่วนของ การปลูกฝังนะครับคติชาตินิยมของตัวละครภายในหนังครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำพูดของพระเอกเลยครับคำหนึ่งที่ว่า ข้าเกิดมาจากแม่น้ำสายนี้ข้าก็ต้องตายไปกับแม่น้ำสายนี้ครับก็คือหมายถึงประมาณว่า ตัวของเขาเองนะครับเกิดมาจากสยามประเทศนะครับเกิดมาจากดินนะครับบนผืนปฐพีของสยามประเทศครับเขาก็ต้องตายไปกับพื้นที่ของสยามประเทศครับ ซึ่งประโยคนี้ครับทำให้สามารถรู้เลยครับว่าคนไทยในสมัยนะครับมี ความรักชาติเป็นอย่างมากเลยครับ ต่อมานะครับจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นคำพูดที่หลวงตีนะครับได้สนทนากับแม่มณีนะครับจะเป็นการสอบถามเรื่องราวความรู้นะครับที่ แม่มณีนะครับได้รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในอนาคตข้างหน้าที่หลวงตียังไม่ได้รู้นะครับ โดยหลวงตีนะครับเมื่อได้ฟังสิ่งที่แม่มณีพูดนะครับก็จะคิดว่าการที่สิ่งที่แม่มณีนะครับพูดมานะครับเป็นเรื่องที่โกหกนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นการ สบประมาทความเป็นไปของสยามประเทศในเวลานะครับซึ่งอาจจะเข้าข่ายในข้อหากบฏนั่นเองครับ ซึ่งมันก็สามารถสื่อถึง เกียรตินิยมความรักชาติของเขามากเลยครับที่ เห็นว่าประเทศของตนเองนะครับไม่สามารถที่จะ ด้อยไปกว่าชาติตะวันตกเลยนะครับจะเป็นในส่วนของการทำสนธิสัญญาของคนไทยในสมัยก่อนครับ โดยรวบย่อไปถึงสนธิสัญญาก่อนหน้านะครับว่าคนไทยในสมัยนั้นนะครับความรู้ยังไม่ทั่วถึงนะครับความเชื่อทัศนคติอะไรยัง ไม่ได้มีครอบคลุม สักเท่าไหร่ครับก็เลยกลายเป็นความคิดที่ว่าการทำสนธิสัญญาหรือข้อตกลงนะครับจะเป็นการขายชาติครับเพราะว่า ประเทศไทยในสมัยนั้นครับจะเป็นในรูปแบบของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ครับ ที่กษัตริย์นะครับมีอำนาจผูกขาดทาง สิ่งต่างๆนะครับ ไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ทั้งนี้นะครับเมื่อทำข้อตกลงนะครับ ก็ต้องมีการเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับว่ารัฐนี้นะครับจะได้ผลประโยชน์ข้อนี้ครับสูญเสียประโยชน์ข้อนี้นะครับ ซึ่งมันก็จึงเกิดคติที่ว่าการทำสนธิสัญญานะครับ เป็นการขายชาตินะครับ เพราะว่าต้องเสียสิ่งสิ่งหนึ่งไปนะครับ ทั้งที่รัฐของตัวเองนะครับ เคยมีสิ่งนั้นมาแล้วครับ ประเด็นต่อมานะครับ จะเป็นประเด็นในประเด็นที่คล้ายๆ กับประเด็นแรกๆเลยครับ เพราะว่าเขามีการพูดว่าอาวุธของชาวสยามนะครับ มันอยู่ในหอนาฬิกานั้นนะครับ อยู่ในหอนั้นครับ ก็คืออยู่ในหอพระที่นั่งอภิรมย์นิเวศนะครับ ซึ่งเป็น พระที่นั่งของสมเด็จรัชกาลที่4นะครับ ที่เขามีการมี ห้องสมุดนะครับ มีตำราหนังสือการจดบันทึกนะครับ การทดลองวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นครับ โดยเขาสื่อถึงว่าอาวุธที่สำคัญของสยามประเทศนะครับ ก็คือพระมหากษัตริย์ครับ ทรงมีความปราดเปรื่องรอบด้านครับ จะทำให้เราอะครับทำให้สยามประเทศในขณะนั้นนะครับ ไม่สามารถ ที่จะพ่ายแพ้ต่อมหาอำนาจตะวันตกได้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของประเด็นที่ผมชอบเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่ามันสามารถนำไปคิดวิเคราะห์ได้อีกนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ว่า แสดงถึงความเหลื่อมล้ำทางความรู้นะครับ ที่เราสามารถเชื่อมโยงได้ตั้งแต่คนในอดีตจนถึงคนในปัจจุบันครับ เพราะว่าจะมีตอนหนึ่งนะครับที่นางเอกนะครับได้สนทนากับหลวงตีนะครับ ว่าคนไทยในอนาคตอ่านหนังสือ ปีหนึ่งเฉลี่ยแค่ปีละ 6-7 บรรทัดเองครับ หลวงตีนะครับก็เป็นคนที่เป็นชนชั้นในประเทศไทยนะครับ ที่ มีความรู้พอประมาณนะครับ หรือมีความรู้มากครับในสังคมไทยในขณะนั้นเขาก็ตื่นเลยครับเพราะว่าคนไทยในอนาคตมันก็ต้องมี ความเก่งมีความฉลาดมากขึ้นกว่านี้ครับ ไม่ใช่มีความ ฉลาดเพิ่มขึ้นนิดเดียวเพราะว่าอ่านหนังสือแค่ปีละ 6-7 บรรทัดเลยครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ เมื่อ ข้าราชบริพาร ที่อยู่ใกล้ๆกับหลวงตีได้ยินนะครับ ก็ตะลึงไปอีกในรูปแบบหนึ่งครับ ที่บอกว่า หู อ่านหนังสือปีละ 6-7 บรรทัดเลยเหรอ ก็แสดงถึงความเหลื่อมล้ำทางความรู้ระหว่างชนชั้นนำกับชนชั้นล่างได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วมันก็สามารถแตกแยก โอ้ สามารถนำไปวิเคราะห์ได้อีกหลายเรื่องเลยครับ ในเรื่องนี้ ต่อมานะครับจะเป็นข้อสรุปเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ หนังแนว Time Machine ย้อนเวลานะครับ จะมีกันทุกเรื่องนะครับ ก็จะเป็นการ สื่อถึงว่าคนเรานะครับ ไม่มีทางย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปแก้ไขอดีตนะครับ จะทำให้อดีตนะครับ เกิดรอยแผลนะครับ ทำให้ จากอดีตนะครับที่เคยดีนะครับ กลายเป็นร้ายลงจากร้ายลงนะครับ กลายเป็นดีนะครับ มันทำให้กระแสเวลาผันผวนครับ ทั้งนี้ครับก็สืบเนื่องจากการพูดของพ่อนางเอกนะครับที่ว่า หากเราสามารถย้อนไปในช่วงกรุงศรีอยุธยานะครับกำลังสู้รบกับพม่าได้อะเราก็เคยคิดว่าเราจะเอาปืน M16 ที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไป ยิงแทนปืนใหญ่แทนการหลอมปืนใหญ่ที่ไปยิงใส่พม่ารามันครับ ซึ่ง นางเอกนะครับก็โดนพ่อของนางเอกนะครับเหน็บแนมว่าอ่ะพ่อจะให้ลูกอ่ะสร้างวิทยุ ด้วยงบประมาณที่จำกัด ด้วยเวลาที่จำกัดด้วยเทคโนโลยีที่จำกัด ลูกจะสร้างได้ไหม นี่แหละครับมันเป็นจุดคิด จุดหนึ่งของเรื่องนะครับ ว่า มันไม่สามารถทำอะไรในอดีตได้ครับเพราะว่าไม่มีปัจจัยที่มาเกื้อหนุนมากพอครับ ต่อมานะครับจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันครับก็จะเป็นประเด็นที่ว่า คนเราครับไม่สามารถย้อนอดีตกลับไปแก้ไขอะไรได้ครับเพราะถ้าแก้ไขไปแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่ สืบเนื่องกับพ่อนางเอกเคยพูดไว้นะครับว่าถ้าเราไปแก้อดีตนะครับมันจะทำให้เกิดความผันผวนของเวลาครับก็คือการที่พระเอกนะครับไปแทงกงสุลฝรั่งเศสตาย แล้วนางเอกนะครับก็ได้เดินทางย้อนกลับมาในปัจจุบันนะครับแต่ในปัจจุบันของนางเอกนะครับเป็นการคิด ที่ว่า กรุงเทพนะครับได้กลายเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสครับมีอารยธรรมของฝรั่งเศสมี สิ่งที่เป็นของฝรั่งเศสเยอะมากเลยครับแต่สิ่งที่เด่นที่สุดก็คือหอไอเฟลนะครับที่ สูงสง่าเหมือนเมืองในปารีสเลยครับ นั่นแหละครับก็มันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่บ่งบอกสิ่งที่เปรียบเทียบสิ่งที่อุปมาอุปไมยได้จากหนังเรื่องนี้ครับ ว่าคนเรานะครับไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ